เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้ผม ESTS ในเกม arbs วันนี้เราก็จะมาดูตัวละคร Commando Bo กันนะครับนะซึ่งเขาก็คือทหารที่โหดที่สุดในจักรวรรดินะครับไม่ใช่จักรวรรดิเลยในเอ่อในในที่แต่ในเก่งที่สุดในทหารทั้งปวงนะครับนะซึ่งมันก็มีคอมมานโดเวอร์ชันที่ผมสร้างเองเออเออเฮ้ยตะกี้กระเด็นเหรอเฮ้ยปุ้ง <laughs> โอ้ยกระเด็นนะครับนะอ่าโอเคเราจะมารีวิวตัวละครตัวนี้กันนะครับเออมาดูกันว่าจะเป็นยังไงแล้วกูเล่นเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย สำหรับคอมมานโดโบจากชุดแล้วนะครับ อือหือดูหล่อเท่ไม่เบาเลยนะครับเนี่ยโอ้โหผมจะให้ทุกคนสังเกตการต่อสู้ของคอมมานโดกับเอ่อบักคนปวกนะครับนะว่ามันแตกต่างกันยังไง มาดูกัน นี่ เฮ้ยเนี่ยมันลูกอะไรอะลูกน้อยหนาเลยเรียบเลยฮะคอมมานโดยิงตายอ่ะการต่อสู้ของคอมมานโดนะที่เราเห็นเนี่ยคือคอมมานโดมันจะเดินและยิงได้นะครับ แต่บักคนปวงแล้วมันจะเออวิ่งไปดีอ่ะแล้วตะกี้คือระเบิดน้อยหนานะครับนะมันจะสามารถสร้างแก๊สพิษลงมาได้ทำให้ศัตรูเป็นอัมพาตแล้วก็นอนอย่างนั้นเลยอ่านี่คือโอ้โหท่าโคตรเท่แล้วก็กระโดดขึ้นมาครับท่าตั้งยิงนะครับเนี่ยครับสามารถเดินไปเดินมาแล้วก็ยิงไปด้วยได้ด้วยมือมือเดียวของเขานะครับนี่ท่าตั้งรับซึ่งปกติมันต้องใช้สองมือยิงไม่ใช่เหรอวะไอ้นี่ยิงมือเดียวสงสัยมือข้าเป็นอัมพาต <laughs> ข้อดีของการเดินไปและยิงของมันก็คือเนี่ยเดี๋ยวผมให้มันสู้กับตัวที่มันวิ่งไวๆนะครับอย่างเช่นหมูเอาเอาหมูโดนยิงกระเด็นหมูเข้าใกล้ตัวไม่ได้เอามาเอามาเอาเป็นมือขวาท่านเชษนะครับนะอ่าวิ่งมาแล้วบึบบึบนี่ครับมันเดินและยิงนะทำให้มันสามารถ <laughs> มัน
เอาไปโดนชนเพื่อนทำไม
มันโดนจับลูกคนแรกใส่นี่วิ่งหนีนะครับนะเออแล้วก็ตายเลย มันกลายเป็นอะไรของมันต้องมีข้อดีเอาเอากับไอ้พวกเอ่อตัวทวงความเจริญเนี่ยโดนต่อยไปหมัดแรกขึ้นหมัดสองตายเลยอ่ะคราวนี้เอาตัวที่โคตรกากเลยนะกอริลล่าเบบีเนี่ยถ้ามึงยังแพ้อีกนะคอมมานโดกูจะไป ไปใจเกเรกับเอ้ยไม่ใช่เอาต่อมาโดนมูด้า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  เอาแพ้โอ้โหไอ้แค่นี้มึงแพ้โอ้โหไม่ไม่ไม่ต้องเป็นคอมมานโดแล้วเป็นแล้วเสียชาติเกิด
ไม่อย่าพูดอย่างนั้นดิดูความสามารถเรานี่หลบหลบได้หลบหลบธนูได้หลบหอกได้โอ้โหโคตรโหด เออเป็นไงเป็นไงเราหลบได้ก็เอาเงี้ยเงี้ย
โอ้ยยังไงก็กากวันยันข้ามมามึง
ระยะประชิดเอาไปเก็บอ่ะ
อ่าเราพูดถึงข้อดีจริงๆก็ได้มันเนี่ยดูดูดูมันหลบได้มันหลบขอบโลงที่มีความเร็วประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาทีได้เอาลงมาเป็นสิบก็ไปนี่ไม่โดนแล้วเชื่อแบบลดจำนวนหน่อยถ้าแค่นี้ยังไม่ได้มึงไม่ต้องมาเป็นคอมมานโดตลอดชีวิตเออมันต้องอย่างนั้นเนี่ยไอ้ไอ้ หอกลมเด้งเลยเนี่ยไอ้โล่กันบังคอมมานโดเว้ยที่มันอยู่ตรงหน้าอกมันสามารถกันหอกของโลมได้นะเว้ยเออโคตรสุดยอดนะแล้วเวลาระยะใกล้นะโลมไอ้คอมมานโดมันสามารถยิงได้ระยะใกล้นะครับส่วน unit ยิงประเภทอื่นอย่างไอ้ไอ้จอร์ดไอ้หำแหลมอะมันก็เออ มันจะวิ่งอย่างนี้นะครับแต่โลมแต่ไอ้เนี่ยมันจะเดินถอยหลังนะครับแล้วก็ยิงยิงยิงนะครับคือคือไม่เก่งกว่าใครส่วนเลือดของมันที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับนะก็ถือว่าเออก็ได้อยู่ถ้าเทียบของเผ่ามนุษย์แบบปัจจุบันนะส่วน เอฟ เอฟ จะมีเลือดที่สามร้อยนะครับก็คือเยอะกว่าสองเท่านะแต่ที่เห็นเลือด สามพัน ว่าผมปรับคูณสิบนะและสิ่งสุดท้ายที่คุณควรรู้เกี่ยวกับไอ้นี่นั่นก็คือมันสามารถบังคับได้นะครับนี่โอ้โหเป็น third person นะครับบุคคลที่สามนะครับนะเออซึ่งจระเข้มันเลือดคูณสิบมันก็เลยยิงไม่เข้านะ
เออกูตาย
อ่าคราวนี้ผมเอา Commando เลือดคูณสิบแล้วมันก็จะมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่มันสามารถเกินได้นะ หนึ่งพันห้าร้อย เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับนะ โอเค ซึ่งมันยิงมันก็นี่ครับ อืม first person นะครับ ซึ่งมุมมองนี้ค่อนข้างจะกากเลย <laughs> แบบกดคลิกขวาเพื่อปล่อยระเบิดน้อยหนานะครับนะ เป็นเอ่อยาแก๊สพิษนะครับนะ ยาพิษ ยาพิษ ยาไอยาอี ยาบ้านะครับ สีเขียวๆแบบสูบกัญชา แล้วพวกมันก็จะขาอ่อนอย่างนั้นนะครับนะครับฉีกเอายิงยิงปั้ง เอ้ยมันยิงพวกเดียวกันเองไม่เป็นไร มันยิง เอฟ พี เอส ไม่ตาย เอฟ พี เอส มึงทำจากเกาะหรือไงวะเนี่ย โอ้โห แต่โดนหมัด โดนหมัด โดนหมัดต่อยเข้านะ แต่ว่าโดนกระสุนไม่เข้าแสดงว่าโอ้โห หนังเหนียวจริงนะครับสำหรับ เอฟ พี เอส ของเราอวตารเออ ผมไม่รู้นะว่าตัวมี damage หรือเปล่าอ่ะ แต่ว่าเกราะมันก็สามารถป้องกันไอ้พวกสาย carry ได้นะครับน่ะน่ะเห็นไหมมันสามารถป้องกันได้ แต่ถ้ามันโดนแขนโดนขาก็จะป้องกันไม่ได้นะ เนี่ยเนี่ยมันล้มอ่ะ มันล้มแล้วมันลุกไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ได้นะ กด F นะหนึ่งครั้งเพื่อเป็น third person สองครั้งเพื่อเป็น first person นะ และครั้งที่สามก็จะเป็นการออกจากร่างนะครับนะเหมือน เอฟ พี เอส เลย และเวลามันออกจากร่างมันก็สามารถลุกขึ้นมาได้แบบปกตินะครับ แล้วจากนั้นแล้วก็เออเวลามันล้มแล้วก็แค่ออกจากร่างมันก็จะลุกขึ้นมาแบบปกตินะครับนะ เออส่วนถ้ามีคำถามผมสงสัยอย่างหนึ่งก็คือไอ้พวกอาวุธ
Okay.
hook อ่ะมันจะมีอาวุธอาวุธหนึ่งที่เป็นอาวุธ hook นะคล้ายๆของมันอยากเป็นสไปเดอร์แมนคลิกขวาบนได้เลย ซึ่งมันก็คืออาวุธนี้นะครับที่มันเอาไว้ hook นะอยากรู้ว่าถ้ามัน hook โดนเอ่อ เกราะของไอ้ Commando มันจะเป็นอะไรเลยนะ มันจะเด้งกลับ <laughs> เอ้ยมันไม่เด้งว่ะ มันจะโดนเลยนะครับ มันจะไม่เป็นอะไร ถ้าถ้ามันโดนเกราะมันจะเด้งหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองใหม่อีกทีหนึ่งเอาจริงมันก็ทดสอบยากอยู่นะครับ เพราะว่าถ้ามันโดนแขนโดนขา มันก็ติดเลยเพราะแขนขาเป็นเสื้อผ้าไง แต่ว่าตรงหน้าอกมันเป็นเกราะ แต่ผมคิดว่านะ มันก็เหมือนเกราะทั่วไปนี่แหละ เพราะแบบแบบมันมีเกราะแค่ตรงหน้าอกเฉยๆนะ แบบอย่างนี้นะ นี่คือ Commando ที่มีชุดเกราะเต็มตัวนะครับ เออ ระเบิดไปดิ นะครับนะ อือหือ โอ้ยมีปืนลูกน้องด้วยเนี่ยมันจะยิงไม่ได้ครับ ถ้ามีเกราะเต็มตัวนะครับนะเออเนี่ยอาวุธ hook มันจะ hook ไม่ได้นะครับนะ เออลองมาครับเล่นดูแล้วเนี่ยเห็นไหมมันมัน hook ไม่ได้นะครับนะ เออนั่นนะมัน hook ไม่ได้ แต่ถ้าพูดมานี่โอ้โหเต็มหน้ากูเลย อ้าวมันจะเอากูอีกไหมเนี่ย โอ้ยมันพูดคำมันสวกกูแล้ว เออตะกี้เห็นหัวมันไหมเออตะกี้เห็นหัวนะครับหัวโล้นเกลียวอย่างกับไซตามะนะ โอเคครับ เรามาดูเรื่อง speed กันดีกว่านะครับสำหรับ speed ของ Commando bo นั้นมันก็ไม่ได้เร็วอะไรมากนะครับนะ เออ มันช้ากว่าจิกโกอีกอะจิกโกไอไอตัวนี้ผมยังไม่ได้รีวิวนะครับนะ ก็เอาไว้คลิปหน้ากันเพราะว่ามันไม่ค่อยน่าเบื่อ คือไอเออตัวอะไรวะ Commando ผมจะเอาไปทำเป็น story นะครับนะ ก็เลยต้องเอามารีวิวก่อนนะครับนะ และวันนี้ก็มีอัปเดตใหม่นะครับนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวรอดูนะครับนะ ผมอาจจะใส่นี้ไว้ในคำอธิบายนะครับ speed Commando ถือว่าเป็นเอ่อ Commando เป็นสาย carry mage นะครับนะ เพราะว่ามันมี skill ลูกน้อยหน่อย ซึ่งมันจะไวกว่าไอ้บักคนวากนิดนึงนะครับนะ เพราะว่ามันเป็นสาย carry mage นั่นเอง แล้วมันก็เป็นทหารที่ฝึกเกณฑ์มาดี เออ แต่มันก็ไม่ได้ไวอะไรหวือหวานะ เรื่อยๆค่อยๆไป ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ ลองปล่อยระเบิดน้อยหนาจากระยะนี้นะจะเป็นยังไงวะ อ่าอ่าระเบิดน้อยหนามันจะติดอยู่ตรงนี้เลยนะ มันจะไม่พ่นไปไหน แล้วมันก็ปล่อยแก๊สพิษขึ้นมานะ แก๊สพิษนี่ไม่น่าจะมีผลกับพวกเดียวกันเองนะครับนะ เออ
เอาล่ะพวกเราคู่ดูโอลุมประชาทันมันยะ
ผมลองเล่น Commando ขนาดใหญ่ดูครับมันผมว่ามันต้องล้มไม่เป็นท่าแน่เลยว่ายิ่งตัวใหญ่มันจะยิ่งแบบรักษาสมดุลไม่ค่อยได้นะครับนะเออผมจะลองเล่นบังคับดูอ่ะโอเคนะ ปึ๊บ <laughs> มันล้มแล้วคือปกติยังล้มอ่ะแล้วตอนเล่นมันจะล้มอย่างนั้นเนี่ยซึ่ง Commando นะโอ้โห เฮ้ยปืนอยู่ข้างบนหัวเลยว่ะอุ้ยลูกระเบิดน้อยหนาก็ใหญ่เท่ากันนะมันไม่เหมือนบางตัวละครนะที่แบบอืมแบบโยนไปดีตัวโคตรใหญ่โยนหอกไปดีแม่งอันเท่ามายิ่งปั่นนะ <laughs> ลองขนาดเล็กดูครับอ่ามาฟึบโอ้โหดูดิเฮ้ยดูดิมันมีแบบเหมือนเหมือนวงเทวดาเลยโอเคยิงไปฟึบยิงปังปังปังแปงปังแปงปังลอง first person ดูนะครับว่าดูมันจะเป็นยังไงเราจะเห็นไททันหรือเปล่านะครับโอ้โห เฮ้ยแต่ first person มันดูเราตัวใหญ่กว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับนะแล้วผมให้ดูอะไรนะครับลูกน้อยหนานี่มันมีชีวิตนะเว้ยเนี่ยมันจะตามเฮ้ยมันจะตาม unit นะเออมันจะตาม unit ไประดับหนึ่งนะครับนะแล้วค่อยปล่อยแก๊สออกมาหรือมันที่ว่าวิธี control นะครับ control ของคอมมานโดไม่เหมือน เอฟ พี เอส นะครับนะซึ่งมันล้มง่ายและก็กระโดดไม่ได้นะครับนะอ่าได้ได้ผมดูเฮ้ยลูกน้อยหนาลูกน้อยหนามันตามมันตามไประยะหนึ่งแล้วมันก็ค่อยเออปล่อยแก๊สออกมานะครับนะก็คือเออมันมีชีวิตนั่นเองลูกน้อยหนา อ่าผมจะพูดถึงการ control ใหม่นะครับการ control ของคอมมานโดนั่นก็คือเอ่ออันนี้ทีมสองมัน control ไม่ได้นะก็คือมันกดได้แค่ปุ่ม ดับเบิลยู เอส ก็คือเดินหน้าถอยหลังนะครับกดเอ่อ A กับ D ไม่ได้เพราะว่า เอ ดี มันคือเลี้ยวข้างใช่ไหมมันกระโดดไม่ได้แล้วมันก็กด space ไม่ได้กด shift ไม่ได้กด C ไม่ได้นะก็คือเออเออ เออสำหรับลูกกระสุนนั้นไม่สามารถทดสอบกับ เอฟ พี เอส ทีมเราได้นะครับเพราะว่ามันยิงแล้วมันไม่เป็นไรนะเราก็จะไม่รู้ว่าลูกกระสุนหนึ่งนัดของคอมมานโดมันจะแรงเท่าไหร่แต่ว่าผมมีวิธีนั้นนั่นก็คือเดี๋ยวก่อน เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันร่วงเหรอ เฮ้ยมันโดนแก๊สพิษพวกเดียวกันเองแล้วร่วงครับ <laughs> ผมอยากรู้นะครับว่าคอมมานโดมันระยะการยิงมันเท่าไหร่ โอเคหยุดฟึด pause ไว้นะครับนะ เออ หยุดไว้แล้วก็นับนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ประมาณสามสิบบล็อกนะหรือสามสิบเมตรนั่นเอง วิธีการทดสอบผมก็คือผมจะปรับเลือดโบบิลลี่เป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะครับนะ ก็คือโบบิลลี่มันมีเลือดอยู่ปกติสองร้อยนะครับนะ อันนี้เลือดของโบบิลลี่มันก็จะเพิ่มมาเป็นสองร้อยกว่านิดๆนะครับนะแล้วผมก็จะยิงโบบิลลี่ไปหนึ่งนัดนะครับ ยิงปั้งโอเคนะก็คือคอมมานโด damage ประมาณสองร้อยนะครับนะเพราะว่าโบบิลลี่มันเยอะเลือดเยอะกว่าสองร้อยนิดนึงใช่ไหมครับเออนั่นแหละ แล้วผมก็เพิ่งคิดได้นะครับนะผมก็เล่นเป็น เอฟ พี เอส สี่แล้วก็ให้คอมมานโดมันยิงผมเออแค่นั้นแหละโอเคนะครับสาม สอง หนึ่งอ่ะ โอเคโอเคโอเคคอมมานโดมันยิงผมตุ้มหนึ่งนัดนะครับผม
สองร้อย เอช พี
คอมมานโดเข้ามาครั้งแรกนะพร้อมกับงูยักษ์ไททันโบอาเลยแล้วก็ฮิปโปที่ผมจะควรจะทำตั้งแต่คลิป เอฟ พี เอส แต่ผมก็ไม่ได้ทำนะ <laughs> ขอโทษด้วยแล้วก็สามารถทำให้ control ได้ในเอ่ออัปเดตปรับสมดุลเกมนะครับนะยี่สิบหกมิถุนายนปีที่แล้วและนี่ก็คือหน่วยรบกองทัพหน่วยรบคอมมานโดต้องเจอกันนี่ฝูงลิงนะครับนะมันจะเป็นยังไงนะครับระหว่างศึกคอมมานโดมนุษย์ปะทะกับวานอนไป อ่าเฮือพวกสไปเดอร์แมนบอกก็กูยิงไม่ได้เลยอ่าสไปเดอร์แมนแบบยิงโอ้โหมึงยิงติดกำแพงและนี่ก็ยิงโดนกำแพงเหมือนกันนะโอ้โหมึงยิงโดนกำแพงไอ้พวกโง่ตอนนี้พวกกอริลลาบอกบุกเข้าไปบุกเข้าไปพี่นบอ เครื่องตอนนี้โคตรแหลกเลยโอ้โหกอริลลาแบบกระเด็นกระตุ้งกระตามนะครับนะก็คือกอริลลาเนี่ยโอ้โหพวกอยู่ข้างในอืมแก๊สพิษมันช่างดำซะเหลือเกินนะดำเหมือนเออดำเหมือนอะไรนะอ๋ออนาคตประเทศนี้เลยไม่ใช่ ส่วนไอ้พวกนี้จะตุ๋ยกันแล้วโอ้ไอ้พวกใจเกเรอย่าไปให้เขายิงมึงมาตรงนี้มึงมึงวิ่งมานี่วิ่งมานี่อย่าไปให้เขายิงวิ่งมานี่เออสไปเดอร์แมนเอ้าติดพิษอีกโอ้ยเป็นเอดไอ้พวกนี้ไม่ใช่เป็นเอดดิเป็นอัมพาตครึ่งส่วนนะเออมาแล้วมาแล้วไอ้พวกอ้วนเออสไปเดอร์แมนยิงยิงยิงโอ้ยว้าวเอาละครับอ้าวมีพวกอุ้มงานไอ้พวกนี้มันอุ้มงานนะมันไม่มันไม่วิ่งมันไม่ไปสู้อ่ะมาดิมาดิมาดิไปสู้ไปสู้มาด้วยมาด้วยไอ้ไอ้ทอมไอ้แจ็คสันมามาหมดเลยไอ้ไอ้ไอ้ห้าตัวนี้มานี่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 อย่าไปโง่ไปงูไปงูไปนี่มาตรงนี้มานี่เอออย่างเงี้ยพวกมึงพวกมึงหกหกตัวเนี่ยหกตัวมาตรงนี้เอออย่างนั้นอย่างนั้นมันมาตรงนี้มาตรงนี้เออเราจะไปดักฆ่าไอ้ตัวนี้กันนะอ่าตัวนี้ตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้เออจัดการมันจัดการจัดการเอออย่าเดินผ่านดิจัดการดิจัดตีมันตีมันดิอ่ะอ่ะโอ้โหมึงเดินผ่านทำไมโดยไม่ตีมันไอ้พวกโง่เอาละคราวนี้ลูกน้องต้องฆ่าต้องให้เทพกอไปสู้แล้วนี่แน่แต่บอกเลยนะว่าเทพกอนี่แพ้คอมมานโดนะครับว่าคอมมานโดยิงเทพกอนะครับแค่สี่นัดเท่านั้นเทพกอหายไปเลย
เฮ้ย
แต่คอมมานโดเยอะขนาดนี้มาไอ้ไอ้พวกลิงกอริลลามาเยอะเท่าไหร่ก็ไม่น่าจะรอดแล้วว่ามันติดสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงนี้สวัสดีครับสิบนาทีละแล้วก็อย่าลืมดูอัปเดตใหม่
งั้นก็สลับ
arbs ด้วยนะครับขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับ
ที่นะ